สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสาร ติดตามทุกเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับ What's Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จัดตั้งศูนย์ ABI ตามโครงการกองทุนตั้งตัวได้ของรัฐบาลค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สานต่อนโยบายรัฐบาล จัดตั้งศูนย์บ่มเพาะธุรกิจที่มีศักยภาพสูง หรือ ABI Authorized Business Incubator แห่งสถาบันพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีชุมชนแห่งเอเชีย ภายใต้การสนับสนุนจากกองทุนตั้งตัวได้ เพื่อสร้างโอกาสและรายได้แก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี และเศรษฐกิจชุมชนของคนรุ่นใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางในการบ่มเพาะบัณฑิตเข้าสู่การเป็นผู้ประกอบการใหม่ โดยเปิดรับสมัครนักศึกษาของมหาวิทยาลัย หรือบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาไม่เกิน ห้า ปี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประพันธ์ ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลได้ก่อตั้งกองทุนตั้งตัวได้ ตามแผนปฏิบัติการสำหรับยุทธศาสตร์ประเทศ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในการสร้างโอกาสและรายได้แก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี และเศรษฐกิจชุมชนของคนรุ่นใหม่นั้น มหาวิทยาลัยได้มอบหมายให้สถาบันพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีชุมชนแห่งเอเชีย เป็นผู้ประสานงานในการรับสมัครนักศึกษา บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาไม่เกิน ห้า ปี หรือผู้สนใจที่มีแนวคิดทางธุรกิจ หรือดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์พลังงาน พลังงานและเทคโนโลยีพลังงานทดแทน พลังงานและเทคโนโลยีสีเขียว ธุรกิจสีเขียวและเกษตรอินทรีย์ และธุรกิจท่องเที่ยวสีเขียวและเชิงอนุรักษ์ เพื่อเข้าร่วมโครงการ โดยผู้ผ่านการคัดเลือกจะต้องเข้าร่วมการอบรม สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การฝึกอบรมการพัฒนาแผนธุรกิจ สอง สัปดาห์ ได้แก่ การฝึกอบรมการพัฒนาศักยภาพ การเป็นผู้ประกอบการและศักยภาพธุรกิจ การบ่มเพาะผู้ประกอบการและธุรกิจใหม่ และการฝึกอบรมการจัดทำแผนธุรกิจ สอง การฝึกอบรมการขอเงินกู้จากสถาบันการเงิน สอง วัน ได้แก่ การฝึกอบรมการขอกู้เงิน โดยเจ้าหน้าที่สถาบันการเงินภาครัฐพันธมิตร ห้า สถาบันในท้องถิ่น ที่จะเป็นผู้อนุมัติ โดยสามารถอนุมัติสินเชื่อขณะฝึกอบรมได้ การจัดทำและนำเสนอแผนธุรกิจและเอกสารประกอบการกู้เพื่อขอยื่นกู้ และผู้เข้าร่วมนำเสนอแผนธุรกิจเพื่อขอกู้ หรือดำเนินการปรับปรุงแก้ไขตามข้อกำหนดของสถาบันการเงิน เพื่ออนุมัติเงินกู้ตามความเหมาะสม สาม การเตรียมความพร้อมเพื่อเริ่มธุรกิจหลังจากได้รับเงินทุน และการติดตามประเมินผลการดำเนินธุรกิจ หนึ่ง วัน ได้แก่ การฝึกอบรมการใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการติดต่อสื่อสารกับ ABI อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตในการบ่มเพาะดูแล สอง ปีแรก การชี้แจงการให้บริการด้านกฎหมาย การธนาคารบัญชี การเงิน และภาษีอย่างเหมาะสม การชี้แจงการให้บริการศูนย์บริการธุรกิจ หรือ Business Service Center เพื่อการนัดหมายประชุมกับลูกค้า หรือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนของผู้ประกอบการใหม่ และการชี้แจงการตรวจสอบ ติดตามประเมินผล และสนับสนุนผู้ประกอบการใหม่ทุกเดือน โดยคณะกรรมการ ABI ในระยะเวลา สอง ปี ทั้งนี้เมื่อแผนธุรกิจได้รับการอนุมัติจากสถาบันการเงินของรัฐ ผู้เข้าร่วมจะได้รับเงินกู้สนับสนุนจากกองทุนตั้งตัวได้จำนวน หนึ่งในสาม ของวงเงินกู้ยืม และอีกจำนวน สองในสาม จากสถาบันการเงินที่อนุมัติแผนธุรกิจของผู้เข้าร่วมโครงการ โดยได้รับวงเงินกู้ยืมทั้งหมดไม่เกิน สาม ล้านบาท โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และอัตราดอกเบี้ยของสถาบันการเงินอยู่ณระดับ เอ็ม อาร์ อาร์ บวกสอง และของกองทุน ณ ระดับร้อยละหนึ่งต่อปี ซึ่งรวมกันเฉลี่ยประมาณร้อยละเจ็ดต่อปี มีระยะเวลาการชำระคืนภายใน เจ็ด ปี โดยอาจมีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยและเงินต้นขึ้นอยู่กับแต่ละแผนธุรกิจที่สถาบันการเงินให้การสนับสนุน นอกจากนี้ผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้รับการบ่มเพาะจากหน่วย ABI อย่างใกล้ชิด โดยพี่เลี้ยงที่มีศักยภาพสูงจากสถาบันการเงิน เพื่อช่วยเหลือทางด้านการสนับสนุนทางการเงิน จากภาคเอกชน เพื่อช่วยเหลือทางด้านกลยุทธ์การสร้างเครือข่ายทางธุรกิจและการขยายตลาด และจากภาคการศึกษา หรืออาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เพื่อช่วยเหลือทางด้านความรู้เชิงวิชาการและการวิจัย เพื่อพัฒนาธุรกิจและศักยภาพของผู้ประกอบการ ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสามารถดาวน์โหลดและกรอกใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ดี เซ ดอท cmru ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช เอ บี ไอ และสามารถยื่นสมัครทางอีเมลได้ที่ เอ ดี เซ แอท cmru ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือยื่นสมัครด้วยตัวเองในเวลาราชการ ณ สถาบันพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีชุมชนแห่งเอเชีย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม ติดต่อคุณภานุพงศ์ อินตะวงศ์ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง และบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ชั้น สิบสาม อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ถึง เก้า สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสารหรือฝากข่าวประชาสัมพันธ์ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า สาม เก้า ห้า ถึง เจ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของ What's Happened CMRU ลงแล้วค่ะ กลับมาติดตามอัปเดตกิจกรรมข่าวสารต่างๆ ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened CMRU ได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
งานวิชาการและการแสดงศิลปวัฒนธรรมครั้งยิ่งใหญ่ อุดมการณ์สารสร้างคนดี เก้าสิบ ปีแห่งความภาคภูมิใจ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่
หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมนี้ ร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ เก้าสิบ ปี
จากโรงเรียนฝึกหัดครู สู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พบกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ